โอ้มั่นใจเสียงโมงเหรอ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาดูไอ้น้ำมันรั่วนะครับนี่นะน้ำมันรั่วจุดรั่วจุดนี้นะครับผม เนี่ยรั่วเยอะๆแบบนี้เลยนะเป็นของ คลิกร้อยยี่สิบห้าหรือคลิกร้อยห้าสิบหรือ พี ซี เอ็กซ์ พวกนี้มันจะรั่วจุดประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะเปื้อน
แปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วนะครับคันนี้ รั่วเยอะนะ
แปดปี
เนี่ยรถรถรุ่นนี้ นี่ service ที่นี่ตลอดนะครับผม นี่ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับก็รั่วเลย นะ เนี่ยถอดออกมาก็จะ มันก็จะเปียก เปียกเปียกน้ำมัน แบบนี้นะเราต้องถอดชุดไอ้นี่ออกมาก่อนนะ เราถอดออกมานะ ดูไปเรื่อยนะครับ เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะ นะ ใช้ อ่ะ ลืมเบอร์สิบอีก นะเราต้องเอาชุดนี้ออกมาก่อนนะครับเอาชุดนี้ออกมาก่อนเสร็จแล้วค่อย เอามาชุดด้านใน
นั่น
มาแล้ว
พีพี no good
no good มัน no good ได้ไงดีดีสิ very good very good ว่ะ
น้องพีพี no good
โอ้โหไม่ไหวเลย no good
ทำอะไรเยอะ
นี่นะครับผมนี่นะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะแล้วก็มันจะมีน็อต บีบสายสองอันแล้วก็ต้องถอด
ขี่รถไปเป็นทหาร
ต้องถอดไอ้น็อตอีเนี่ยหนึ่งสอง
ขี่รถมาเป็นทหารหรอกค่ะ
สามสี่ถอดน็อตอีกสี่ตัวแล้วก็
โอ้ยเป็นทหารหรอกค่ะ
ดึงตัวเนี้ยออกมานะครับเดี๋ยวผม เอาออกมา
นี่ขี่มันห่างรถเนี่ย
อะไร
บ่ห่างเลย
มันห่างจากเกียร์อยู่
บ่ห่างดอก บอกง่ายๆตรงๆเลย
อืม ได้ซ่อม
ขี่
ได้ซ่อมอะไรบ้างเนี่ยนึกเติมแต่น้ำมัน
บอกให้แต่ แต่พี่เปลี่ยนพุ่นล่ะ
เออ
เปลี่ยนแต่ลูกสูบ
อืม
เครื่องทางในก็บ่ทันได้แก่แก่อยู่
นั่น
ส่วนมากผมเปลี่ยนแต่มองนี่ เปลี่ยนในช่วงนี้
อ๋อ นี่
แต่ว่ารถนี่ จังผมนี่ผม ประมาณ สามพัน โลนี่ผมจะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเลย
อืม
วันนี้กล่องนี่ผมก็เป่าเรื่อยๆกล่องนี่ผมถอดเป่าเลย
โอ้นี่กองไม่ได้สักทีเลยนี่
กล่องนี่เขาต้องเป่ามันต้อง
ได้ไหม
มันก็ยังเขาเป็น เป็น
วงตันดังติด
เป็นวัดนี่ไหม
เออเออ
อ๋อ
ถ้าเขาเป่ามาอย่างมันก็เป็นวัดมันอยู่
เออ
มีผลไปฮอดเครื่องฮอดอย่างนี้มันที่อืด โอ้ยอาทิตย์หนึงผมไปเป่าทีนึงเนี่ยผมเป่าอยู่ปั๊มเนี่ยถอดเป่าเลย นี่ปั๊ม บางอย่าง
อืม
เอาพก แปะแขกเป่า ถอดออกมาหัวฉีดจวดจวดจวด มันก็ว่างอย่างเงี้ยเติมน้ำมันมัน
อืม
เป็นว่าน้องพี่ป่ะ
แม่นครับผมครับใช่ครับ
โอ้รักษารถดีกันเลยเนาะ
คันมาหาพี่พี่กับบ่มีล้มเป่าให้อีกอะ
บ่มีมีแต่บ่ลมบ่เป่าให้เถอะ
เอาตั้งแต่เป่าปากไปเป่าพูดพูดอยู่มันก็บอกอยู่
เออคือจะจะพูดถูกแล้วจะพูดถูกแล้ว เอาแต่เอาแต่ปากเป่าเอาเนี่ยจะพูดถูกแล้วล่ะ
โอ้ย ไฟมันอยู่ที่เด้น้อง
ฮะ
ไฟมันอยู่ที่เด้
แมนมัดไฟมันอยู่เสีย
อันนี้หมอมัดไฟมันเสียนบ่
มัดไฟบ่เสียไอ้นี่มันหัว
รั่วแล้วน่ะ
อ๋อ
มันนั่นน่ะ
มันมันหัว
อืมสินสิน
เออซีนตัวนี้
อืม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 
ไหลเปียกเบิดเลยเนี่ย
โอ้
เละเลยแล้ว
มันเลย
คือรถ
น้ำมันก็แห้งเลยป่ะเนี่ยมันวะ
มันก็จะคือรถเน่าบัดเนี่ย
เออ
มันก็ต้องเอาออก
เปลี่ยนซินไหม
แมน
เสียตังค์กันดิ
อ๋อ ไปไปไป แล้วมัน
เออไป
พูดอ่ะรถพอยัง
ก้านกระท้อนก้านพวกเนี้ย ถ้าถ้าเองแบบไม่ทำอะไรมันทำไมเองไม่ ถ้าแบบเองไม่ตกไม่แต่งอะไรมันมากมายมันทนรถ นี่เนาะมันจะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับผมนี่นะ ตัวเนี้ยมันแข็งตัว เปลี่ยนใหม่
ที่ยังเหลือที่แกซ่อมมาครับ
นี่นะ นะก็แกะออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราใส่แล้วก็ เอาด้านเนี้ยด้านด้านเรียบนี่นะ ออกไว้ด้านนอกนะครับเอาที่มันเป็นหลุมเนี่ยเอาไว้ด้านในแบบนี้นะแล้วก็ กดลงไปให้มันสุดๆนะครับนะ นะตามนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จถ่ายเสร็จเลยก็ล้าง นะครับผมล้างน้ำมัน นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะน่าจะไม่รั่วแล้วนะครับผม